อันนี้เป็นกรีนคอสค่ะ เอ็มจะปลูกในท่อ เพื่อนๆเบิ่งแต่ละเหง้าจ้ะ งามบ่ สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่สวนตาย้อจ้า สวนตาย้อวิถีชีวิตแบบพอเพียง มื้อนี้เอ็มสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งแปลงผักค่ะ ผักที่เอ็มเพิ่งลงใหม่ได้ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ เป็นผักสลัดค่ะ ผักสลัดกรีนคอส เดี๋ยวเราไปเบิ่งผักกันเลยจ้า อันนี้นะคะ อันนี้เป็นกรีนคอสค่ะ เอ็มจะปลูกในท่อ เพื่อนๆเบิ่งแต่ละเหง้าจ้ะ งามบ่ อันนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 2 ค่ะ เบิ่งค่ะเพื่อนๆ จริงๆแล้วส่ำนี้กะกินได้ค่ะ กินได้ขายได้พอดี กำลังกรุบกรับเลยค่ะ กำลังกรอบๆ งามบ่ค่ะ ปลูกในท่อ เพราะว่าปลูกในท่อนี่มันก็จะดูแลง่าย ดูแลง่ายเด้อค่ะเพื่อนๆ ส่วนมากอยู่นี่เฮากะปลูกในท่อแน่ ปลูกในแปลงแน่ค่ะ นี่คือบ่อแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูบ่อที่สองกันจ้ะ นี่บ่อที่สองจ้า บ่อที่สอง บ่อแรกบอกผิด บ่อแรกได้ 3 อาทิตย์นี่ค่ะ อันนี้ได้ 2 สัปดาห์ค่ะ อันนี้นี่ 2 สัปดาห์ เหตุผลที่เอ็มต้องใส่ตาข่ายล้อมรอบแบบนี้คือหนึ่ง กันศัตรูค่ะ นั่นก็คือไก่ เพราะว่าบ่ได้ เฮาเลี้ยงไก่ มันก็เห็นแล้วมันก็จะอดบ่ได้ มันก็จะมากินผักเอ็มค่ะ แปลงนี้ก็งามจ้ะเพื่อนๆ แปลงนี้ก็สวยจ้า เดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเบิ่งข้างในจ้ะ ดูข้างในเลย เห็นบ่คะเพื่อนๆ สวยบ่คะ สวยบ่นี่ นี่ก็พอตัดแล้ว ตัวนี้สิเท่ากันกับแปลงแรกค่ะ กับบ่อแรก นี่ค่ะ นี่ กินกับหยังก็แซ่บเด้อ ปุ๋ยไอ้ที่อันแรกๆที่เอ็มปลูกนี่ เอ็มจะพรวนดินแล้ว เอ็มจะรองพื้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ รองพื้นด้วยขี้ไก่บางๆ บ่ได้ใส่หนาเด้อค่ะ เพราะว่าต้นอ่อนเขายังเล็ก เดี๋ยวเขาตาย เดี๋ยวเขาเปื่อยตายค่ะ ใส่บางๆ คลุกๆๆๆๆ แล้วก็ให้น้ำชุ่มๆ แล้วก็ปักดำลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ให้น้ำไปอีกอาทิตย์หนึ่ง เฮาก็พรวนดิน พรวนดิน แล้วก็ ให้ปุ๋ยทางใบค่ะ ปุ๋ยที่เอ็มให้เป็นทุ่งเศรษฐีค่ะ ทุ่งเศรษฐีนี่ให้ปุ๋ยให้อาหารทางใบ เป็นปุ๋ยทางใบ เอ็มก็หดทุ่งเศรษฐี 1 สัปดาห์ต่อครั้งจ้ะ และทีนี้พอผ่านไปอีก 3 ถึง 7 วัน เฮาก็พรวนดินอีกรอบนึง ตัวนี้ใบเขาจะเริ่มแตก เห็นได้ชัดเลย ใบจะเริ่มแตก เริ่มใหญ่ขึ้น หนาขึ้น เขียวขึ้นค่ะ พรวนดินซ้ำอีกครั้งที่สอง แล้วก็รดด้วยทุ่งเศรษฐีค่ะ รอบที่สาม อาทิตย์ที่ 3 ก็สิเริ่มเก็บกินได้เลยค่ะ เพื่อนเบิ่งค่ะ เห็นบ่ ใบเขาจะเริ่มใหญ่ เริ่มบานออก เป็นกอที่ใหญ่ขึ้น แล้วเขาก็จะมียอดเล็กๆ พันขึ้นมา นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เห็นไหม อันนี้จะได้อาทิตย์กว่าๆ ค่ะ กำลังสิเข้า 2 อาทิตย์นี่ล่ะจ้ะ เนี่ย เอ็มพรวนดินแล้วก็ให้แค่ปุ๋ยทุ่งเศรษฐีค่ะ แต่ว่าก่อนเก็บเพื่อเพิ่มความหวานกรอบ ฉีดฮอร์โมนนมเข้าไปค่ะ ผักเขาจะบ่เหม็นเขียว ผักเขาจะกรอบ มีรสชาติหวานนิดๆ ค่ะ ก่อนเก็บ เดี๋ยวจะให้ฮอร์โมนไข่เข้าไปอีกค่ะ ฮอร์โมน เว้าผิดค่ะเพื่อนๆ ก่อนเก็บให้ฮอร์โมนนมค่ะ ให้ฮอร์โมนนมค่ะ เนี่ย ฉีดทุ่งเศรษฐีไปได้แค่ 3 มื้อค่ะ เบิ่งใบ ใบแตกออก ใบแตกออก ก้างออก นี่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เอ็มปลูกมีทั้งหมดที่พร้อมที่จะตัดแล้วมีทั้งหมดหกบ่อ ไซส์เดียวกันนี่แหละค่ะ มีทั้งหมดหกบ่อค่ะ ที่พร้อมที่จะตัดได้อยู่ แต่ว่าบ่อนี้ก็ต้องรออีกจักหน่อย อาทิตย์หน้าพอดีค่ะเพื่อนๆ เสาร์หน้าพอดี นี่ค่ะ เบิ่งโลด แต่ถ้าส่ำนี้ถามว่ากินได้บ่ ก็กินได้เลยค่ะ ปลอดสารอยู่แล้วค่ะ ไม่มียาฆ่าแมลง ไม่มีอะไรเลย คือเอ็มบอกอะค่ะ กรรมวิธีแรก พรวนดิน รดน้ำให้เปียก แล้วก็คลุกด้วยฝุ่นขี้ไก่จักหน่อยค่ะ แล้วก็ปักดำได้เลยนะคะ หลังจากนั้น 3 ถึง 5 วันก็พรวนดิน แล้วฉีดพ่นอาหารทางใบก็คือทุ่งเศรษฐีค่ะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดค่ะ ไม่เกิน 3 สัปดาห์ ได้เก็บกินค่ะ ส่วนตัวนี้ปลูกใหม่ค่ะ เพิ่งลงใหม่ เบิ่งค่ะ พรวนดินแล้วก็ให้ทุ่งเศรษฐี นี่คือ 1 สัปดาห์นะคะ ผ่านไปแล้ว 1 สัปดาห์ นี่คือลงใหม่ค่ะ ลงใหม่จะมีทั้งหมดหนึ่ง ห้าหกบ่อค่ะ บ่ล้อมดีบ่ได้เด้อจ้าเพื่อนๆ ไก่มันมาจากสวนเจ้าของแน่ จากไอ้สวนข้างๆ กันแน่ นาข้างๆ กันแน่ค่ะ ยามมื้อเช้า มันมาคุ้ยเคลีย เอ็มเลยต้องล้อมแบบนี้ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เป็นไงจ้าเพื่อนๆ ผักงามบ่ เพื่อนๆเห็นหยังบ่จ้า มีทุกง่าเลยตอนนี้ อุ้ย เดี๋ยว นี่ค่ะ ชมพู่ เอ็มนั่งอยู่ใต้ต้นชมพู่ค่ะ ปีนี้ดอกดกค่ะ ดกแฮง เบิ่งค่ะ มีทุกง่าเลยค่ะ ชมพู่ค่อนข้างดูแลยากเพื่อนๆ จ้า เราต้องพยายามสังเกตตลอดเวลา เบิ่งดอกเบิ่งหยังมัน ถ้าเขาเริ่มแตกออกแล้ว ลักษณะเหมือนจะเป็นหมาก เฮาก็จะเริ่มห่อ คันบ่ฉะนั้นแล้ว แมลงวันมันก็สิมาเอาของเฮาไป แมลงวันทองก็สิมาตอม ตอมแล้วหมากชมพู่เฮามันก็สิเน่าค่ะ ช่วงนี้ก็งดน้ำให้อยู่แต่ว่าให้น้อยนะคะ เดี๋ยวหมากมันจะแตก ถ้าบ่ให้น้ำเลยก็เดี๋ยวดอกมันหล่นค่ะ หมากบ่สมบูรณ์ใบหล่นค่ะ นี่ละจ้า วิถีชีวิตของสวนตาย้อค่ะ วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ข้าวยากหมากแพง หากินยาก บ่แม่นหากินยากค่ะ บ่มีเงินซื้อค่ะ ต้องปลูกเอา ทุกมื้อนี้ไปตลาดผักก็ต้องซื้อ แถมบ่ปลอดสารอีก เพราะฉะนั้นเพื่อสุขภาพที่ดี ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี เฮาก็ต้องเฮ็ดเอาค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สวนตาย้อ วิถีชีวิตในพอเพียงนี่เด้อจ้า เกษตรไทบ้าน เกษตรอินทรีย์บ้านเฮาค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์เป็นกำลังใจให้เด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ